รถมุกเองไงคันนี้
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สี่หกหก
อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ คันนี้ก็
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้านะครับอยู่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
รถเจ้าของใช้เองกระบะก็ยาวหกเมตรห้าสิบ
อ่า อ่า
กว้างสองเมตรสามสิบ
นี่นี่ยาวหกเมตรห้าสิบ
หกเมตรห้าสิบ ก็มีบันไดขึ้นลงรถเกี่ยว
กว้างสองเมตรสิบ
สองเมตรสามสิบ
สามสิบโอ้ กว้างครับกว้าง ยืนออกมา
ต่อมาจากอูอินตานเลย
อืมอินตาลครับ
ใน ในสองฤดู
อืม มี บันไดขึ้น รถนะครับไว้ลากรถ
เกี่ยวไมโครเล็ก
อ่ารถเกียร์แมคโครเล็กขึ้นได้หมด
ครับ
คันนี้แกใช้เองเลยนะครับ คันนี้ใช้วิ่ง ซื้อรถนะครับซื้อรถรับซื้อรถทั่วไปนะครับ
ที่มีหลายคันกันเลย
อ่ามีหลายคันครับ
ขายก็ขายยังไม่ถูกก็ใช้ไปก่อน
ก็ปล่อย ครับ คันนี้ก็ราคาอยู่เหมือน เอ่อตัว ซี เจ นะครับ คันนี้อยู่ห้าสิบแปดเหมือนกันนะครับ
บะเล็กโลก
คุยกันได้เนาะ
ครับ
คุยกันได้นะครับโอ้ยางดีเลยครับยางแกวิ่งล่องนะครับ
ครับลอง
ยางดีเลยรถล่องนะครับสวย คัสซีก็สวย
ซีนอกตัวนี้
อ่าคัสซีนอกด้วย
จากอูอินตาล
โอ้นี่ มีตุ๊กตาด้วยนะครับ ดูนะครับ ลงอะไร อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับอ่าติดเครื่องก่อน ติดเครื่องให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยดูรอบๆคันนะครับเดี๋ยวยกหัวดู โอ้ นอนครับ แต่ละคันนี่แจ๋วเลยครับ แอร์เนาะ
ครับ
แอร์ power
จะได้ เอ power
แอร์ power นะครับท่านผู้ชม ก็ตำหนิก็นี่ ครับ
ตูดถอดออก
ถอดออก
ซื้อตัวใหม่มาใส่
อ๋อ เดี๋ยวยกหัวหน่อยครับเสีย อันนี้เขาขายเป็นชุดมาแล้ว
ครับเป็นชุดมาเลท
อ๋อ
เลทเป็นเหมามาเจ็ด
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวยกหัว จะโดนคันนี้ไหมน้อน เดี๋ยวเอาคันนี้ลงก่อน โอ้ เดี๋ยว คันนี้ก็ขายนะครับ คันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดู คันนี้เท่าไหร่นะ สี่สิบ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้านะครับ มังกรนะครับสี่สิบเก้า เอ่อคัสซีผุหน่อยนะครับคันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ชม ยางแปดสองห้านะครับ เอฟ ดี ครับ ซี เอฟ ดี C
ซีโน่
คาสิโน C เครื่องผมว่าดีนะครับ ก็เครื่องดีครับ ฟังเสียงนิ่มเลย ในคันเร่ง โอ้ เดี๋ยว น้ำเต็มครับ โอเค สวยสวยตัวนี้ร้อยเก้าห้านะ Ho เจ็ด ดี ร้อยเก้าสิบห้าแรง ดูหัวนะครับ อ่าโอเคเอาลงเลยครับ คัสซีสวยนะครับท่านผู้ชม คัสซี เอฟ ดี นะสวย ก็ตำหนิมีประตูนะครับ ไฟ ก็มีบันไดขึ้นลงนะครับ คันเล็ก คันเล็กก็ขึ้นได้นะครับ ตะแกรงแบบนี้ โอ้ยาง ยางเต็มครับยาง ห้าสิบแปดนะครับ ห้าสิบแปดมาคุยกันใช่ไหมเสีย
ครับ
ห้าสิบแปดคุยกัน
ครับผม
โอ้ห้าสิบแปดคุยกันครับเสียใจดี <laughs>
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ เอาโร่
เครื่อง ร้อยเก้าห้า
ครับเครื่องสวยด้วย คันนี้ อ่ะ มีนี่ มีหมวกมีไฟโอ้นี่
แต่
ซาวเลดด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่นี่นี่
แต่งหมดเยอะครับ
ดูครับชุดแต่ง
สี่หมื่นกว่าบาท
โอ้ชุดแต่งหมดสี่หมื่นกว่าแล้วเนี่ย ดูครับ โอ้ ตำหนิมีตำหนิ อ๋อตำหนิกระจกหน้านะครับนี่ ก็ให้ดูตำหนิเลยนะครับ
งาน
กระจกหน้าครับ โอ้นี่ดูครับตกแต่ง หมดเยอะนะครับนี่แต่ง ชุดแต่ง อ่ะท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาทางวีระดั้มแต่งเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ คันนี้ร้อยเก้าห้านะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ นี่ปิกอัพก็มีนะครับคันนี้สี่หมื่นเก้า อ่ะคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ